สวัสดีครับผมเมฆ MTF นะครับก็วันนี้เดินทางมาอยู่กันที่จังหวัดสตูลนะครับมาเป็นแมตช์กระพงบุฟเฟ่ ก็นี่เลยเดินทางมากับนักกุ๊กนะครับแล้วก็มีพี่เขาอีกคนนึง ก็แมตช์นี้เป็นแมตช์เก็บตกนะครับแต่ว่าปลาเขาปล่อย ทิ้งไว้ประมาณเดือน2เดือนแล้วนะครับก็น่าจะอารมณ์ประมาณเหมือนเป็นปลาซิงอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราลองไปติดตามดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรา ขนของขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปที่บ่อ ไปขนของกันก่อน
นะเล่าได้คุณแนะนำรอจริงนะอย่างตัวเรา
โอเคตอนนี้ก็มาถึงบ่อแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กัน ก็คันน้ำเช้าที่ผมเตรียมมานะครับก็จะเป็นคัน Pioneer Tiger Weight 12-25 นะครับ รอกก็จะเป็น Pioneer Cyclone เบอร์ 3000 นะครับสายก็ Infinia Prestige Plus ถัก 12 นะครับขนาด D2 ส่วนช็อคด้านหน้าก็จะเป็น สาย Fluoro Invisible ขนาด 50 ปอนด์นะครับ แล้วก็จะผูก เป็นปลายางเป็นชุดเป็นชุดไว้ แล้วก็ชุดต่อไปก็จะเป็นชุดเคาะปลั๊กนะครับก็จะเป็นคัน Okuma Azores Weight 42 ประกบกับรอก Pelorus เบอร์ 2000 นะครับสายก็จะเป็น Infinia เหมือนกันเลยแต่จะเป็นตัว P1 ส่วนสายหน้าก็จะเป็นสาย Fluorocarbon Invisible ขนาด 30 ปอนด์นะครับ แล้วก็ชุดต่อไปชุดสุดท้าย เป็น ชุดเก็บนะครับไว้ก่อปลายางก็จะเป็นคัน Pioneer Evo นะครับประกบกับรอก Black Widow เบอร์ 2000 สายก็จะเป็น สาย Egi Master นะครับขนาด 0.4 ส่วนช็อคหน้าก็ Invisible เหมือนกันขนาด 20 ปอนด์นะครับนี่ ก็เตรียมมาประมาณนี้เตรียมมาแค่ 3 ชุดนะครับเตรียมมาไม่เยอะ ก็เดี๋ยว ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมตัวเตรียมของจัดเหยื่อสักนิดนึง ก่อนที่จะถึงเวลาตกนะครับไป
โอ้ไม่มีใครโดนเลย
อยู่หัวเบาไหม
หัวเบาตั้ง หลังไม่โดน
ที่เดิมไม่โดนเลย
ตีใหม่ตีในกลางเลย
ไม่มายืนข้างผมทำไม
เฮ้ยยากแล้วเนี่ย
ก็ช่วงเช้าปลาไม่เดือดเลยนะครับเลยต้องเปลี่ยนมาเล่นเป็นชุดเล็กตั้งแต่เช้าเลย
โทษทีนะ
ก็จะใช้เหยื่อเป็นปลายางตัวเล็กๆนะครับแล้วก็จะใช้เป็นพวกเหยื่อกาแลนอะไรพวกนี้นะครับ
เห็นตัวหนึ่งเลยแต่น้อง
เดี๋ยวเราไปติดตามดูครับว่าวันนี้จะแก้เกมยังไงกับการที่ ปลาไม่กินเหยื่อปลาไม่เดือดแบบนี้นะครับ
เอา ไปกดหยุดเถอะล่ะ โอเค ตัวแรกปลาบิ๋ม แต่จิตเดียว
หมุนขวา
ตัวที่สอง ใช้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแตงโมเหมือนเดิม นี่นะครับตัวที่สองมีไซส์ขึ้นมาหน่อย
ตีใหญ่จมพื้นเงาสาลายออกแล้วตีใหญ่จมพื้น
จมแน่นอน
หลังหน่อยนะครับหลัง
พี่นัทตอน
ครับผม
เดี๋ยวเราการเล่นไหม
ปลาอยู่ไกลนะครับ ปลาขวานะปลาขวา
ข้างหลังลงไป
โดนแล้ว ก็มีปลาไซส์เนี้ยไปประมาณ200 กว่าตัวแล้วก็มีปลาเผาไป4-5อยู่
4-5 โลพี่
4-5 ตัว
เดี๋ยว
โกเอกน้องเมธเหยียบกล่องพี่แตกหมดแล้ว น่าจะพันเยอะพี่แจ็คเกอร์
ใช่เวียนไปเวียนมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
พันเยอะ
ปลาไม่ติด อะไรมันหน่วง
โอเค ขอบคุณครับ
พี่อย่าดึงตึงก่อนให้เขาปลดเบ็ดก่อนแล้วก็ลูบตัวปลา
นี่ไงพันแต่ตัวปลานี่ ใช่ไหม ตักเค
พันหัวคิดอยู่ไหม นับเพในเกม
โอ้ไปได้นี่แต่พี่กลัวทางนู้นจะด่าไม่เอา2.5
ไม่ต้อง สู้ก็ไม่ได้
สายจะหมดแล้วนี่แม่ เหลือนิดเดียวแล้ว
เอาละครับหนึ่งตัวนะครับมากินเรื่อยๆแล้วนะ
ซ้ายนะครับปลาซ้าย
อารมณ์ปลาติดตกมาแล้ว
โอ้ย ปลาอยู่ไกลๆนะครับตรงหน้า ปลาขวานะครับ
น่าจะพันกันแล้วน้องเมฆ เอาน้องเมฆเล่นไปก่อน เล่นก่อน
หลุดไปหนึ่ง
เมฆบอก แกล้งกูจัง เล่นไปก่อนนะเล่นไปก่อนนะ
ปลาซ้ายนะฮะ ไกลครับแต่อยู่ซ้าย เดี๋ยวซ้ายปลาอยู่ซ้ายนะปลาอยู่หน้า
ปลาอยู่ซ้ายครับเล่นผ่าน
<laughs> เลยครับ
ที่ชุลมุน
โอเคขอบคุณครับ ครับครับ
เจ้าจำแบบนี้ไม่ได้นะ
ยังมีเยอะ ผมอาจไม่แก้เลย ยาวๆไปเลย
ตั้มกดสวิงหน่อยครับ
พี่เอ็มบอกไม่ได้ผมบอกไม่ต้องเสียดายหรอกรอดูที่วันนี้งานขุดจนเหนื่อย
ดีด้วยเท้าไม่เดือด
โอ้ยนี่ใหญ่อยู่นี่เบิก
พี่จรูนต้องเปลี่ยนเหยื่อเล็กพี่
โอ้ย
เมื่อกี้ผมให้ไปแล้วนี่
โอเคขอบคุณครับ
อยู่ที่ กลยุทธ์ในการตก
ช่างใช่ไหม
ครับผม
พี่ตั้มเซลพี่ตั้ม
ได้ชนะปลาไม่เอาเลย
นี่ปลาของพี่เขาไม่เอาออกพี่
แล้วเท่าปลาไม่เอาแล้วเหรอ
เออ
ปลาไม่เอาเลยอะ ปลาเท่าอะ
นั่นแหละเอาวางเลย
วางเลยครับ ไม่ผ่าน
14โอเค
จังหวัดเอาปลาพี่เจ้าใส่
ครั้งไหนครั้ง เดี๋ยว1.8มันจะต่อให้ถึง1.9 1.83เดี๋ยวแต่
1.8มันเริ่มต่อไม้ได้ถึง1.9
เอาเว้ย ปากขวานะครับ กินคู่กันเลยเว้ย ไล่เลี่ยกันเลย ปลาไปซ้ายแล้วนะ
นี่จะเข้าได้ยังจะเข้าบอกมา
ยังอยู่ไกลๆหน่อย
คุณตีอยากไป
ๆเอ้ยพี่ เราปลาเราไปทางเดียวกันนะ เอาก็ไม่อยู่นี่โทษนะครับ
ตีไป
มาวิ่งฝั่งนู้นนะครับ
อย่าโดด มันอมไปเลย หวาดเสียว โอเคขอบคุณครับ อึ๊บ เย้
อยู่ไหนแล้วพี่
ได้กับชุดนี้นะครับ Pioneer Evo กับรอก Black Widow นี่อมไปเลย ตัวที่5ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับหมดเวลา ตีเหยื่อปลอมหมดเวลาชั่งปลานะครับก็เดี๋ยวเราไปลองเหยื่อสดกันนะครับเขาปล่อยตกเหยื่อสดตอนบ่ายสาม นี้ก็บ่ายสามแล้วเดี๋ยวเราไป เตรียมชุดตกเหยื่อสดกันไป
โอ้แน่นอนจริงเลยจุดนี้
พร้อมแล้ว
พร้อมครับ
เอาตีก้อนเลยลูก
โอ้โทษครับของผมเบี้ยวขวา
พอไม่ฟื้นหรอ นั่น
เก็บดีกว่าตีใหม่ดีกว่า ตัวเดี๋ยว
นี่ใจได้ ตีไหมอ่ะ
เหยื่อมันเบา
นี่
อ่า
แน่นอนอยู่แล้ว
เราจะต้องปลดล็อกให้ได้3บ่อแล้ว ถ้าสายมันตึงลูก กูถึงส่งยาวเลยเจ๊เออเพราะว่าเยื่อจินบนเริ่ม
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว โดนเหมือนกัน
พอเก็บใต้นิดลูกพอไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ของกูโดนค่อยเช็คไหมวะ
คุยเหยื่อสดเดือดเหยื่อสดเดือด
ของใครวะนี่ของใครวะ
โทษครับโทษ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  สายอยู่ตรงนั้นเลย
เหยื่อสดเดือดเหยื่อสดเดือด
โอ้โหไม่รู้แล้วกูตีไปแล้ว
หลังนะเมฆถอยก่อน
เอาตีก่อนเลย
เอาปลาหน้าตัวนะ โอ้ย ปลาหน้าตัวนะ
โอ้ยดีแล้วครับที่ไม่ได้บอก
เอากินเฉย
ขาดโอ้ย
โอ้ย
ไม่เอาแล้วเว้ย
ใหญ่เว้ยตัวนี้
พี่ปลาเราใส่กระชังยัง ใส่เลย
ของผมเดี๋ยวเก็บปลาก่อน
ผมว่าเลยปลามาเลยเก็บ เดินไม่รู้นะ
ไปเลย
เกี่ยวดีนะเดี๋ยว
ของใครปะ ไป โทษครับ
อยู่ที่ล่างมันจะไม่ต้อง
นี่ชกขึ้นไหนหลังเช็ค
ตัวที่4ของเหยื่อสดนะครับ
ไม่ค่อยดี
โอเคก็นี่นะครับผลงานของวันนี้ได้ไปทั้งหมด 9 ตัวนะครับ ช่วงเหยื่อปลอมได้ไป 5 ตัว แล้วก็ช่วงเหยื่อสดได้ 4 ตัวนะครับ ก็วันนี้ยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแมตช์เก็บตกนะครับ แล้วก็น้ำค่อนข้างใสต้องขุดหากันนิดนึง แต่ก็พอได้สนุกอยู่ครับ เพราะว่าปลาขึ้นตลอดทั้งวัน แล้วก็ช่วงเหยื่อสดก็เดือดอยู่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคัน อุปกรณ์จากค่าย Pioneer แล้วก็โอคุมานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ